HYUNDAI H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบแปด เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพดีเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่ม สิบเอ็ด สอง ออโต้นะคะ มานำเสนอ HYUNDAI H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะ ฝนแบบนี้ใครที่ต้องการหารถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ สภาพดีๆ สวยๆ นะ ขายดีอันดับหนึ่งของเราด้วยนะ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ขายดีในประเทศไทยเลยนะตอนนี้นะคะ มาแนะนำให้เป็นสีดำนะคะ สีดำสภาพดีเลยทีเดียวนะคะ หลอดไฟฮาโลเจนมาพร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าตั้งนะคะ กระจังโครเมียมสภาพดีๆนะคะ ป้ายสีฟ้านี่ป้ายตรงตัวของเขา สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะ มาดูกันที่ยางนะคะ ยางโอทานิปี ยี่สิบสี่ ยางใหม่กริบแล้วที่สำคัญนะคะล้อแม็กอันรอยไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน มาดูกันนะคะที่กระจกพับข้างนะคะ มีไฟให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะ กระจกไฟฟ้า มาดูมุมต่างๆของภายในกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวเปิดปิดขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้าฟิล์มสภาพดีๆเลย มาดูภายในกันที่เบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพดีเลย ที่สำคัญเป็นดีเซลนะ ประหยัดพลังงาน แล้วก็มาดูเลขไมล์กันบ้าง เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะคะ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะอ่ะมาดูพวงมาลัยกันนะ พวงมาลัยเป็น multifunction และ cruise control นะคะล็อกความเร็วในขณะที่เราขับขี่ได้นะ และที่สำคัญจอตัวนี้นะคะ เป็นจอระบบสัมผัสมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ รอบคันเลยทีเดียวนะคะ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้นะคะปรับง่ายได้นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะอ่ะมาดูด้านบนกันบ้างนะคะ ไฟสภาพดีเลย กระจกแต่งหน้าสภาพดีด้วยเหมือนกันนะคะ ใช้งานได้ทุกจุดจริงๆเลยนะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปเป็นประตูไฟฟ้านะคะอ่ะช่วงนี้หน้าฝนนะ ใครที่ต้องการรับบุตรหลานนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเปิดประตูจากด้านในคนขับได้เลยนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ นั่งไม่แออัดนะ เฮดรูมเนี่ยตัวนี้นะคะ สบายๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีจอให้ความบันเทิงตรงจอกลางนะคะ ตัวแอร์นะคะ แอร์ราวเนี่ยมีให้ทุกช่องทุกมุมเลยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ทะเบียนทะเบียนนี้ หกสี่ศูนย์สาม นะ ป้ายฟ้าเป็นดีลักนะคะ ตัวโลโก้นะคะ ทุกอย่างยังครบนะคะ อ่ามาดูข้างหลังเราสามารถเลื่อนปรับเบาะไปได้นะคะใส่สัมภาระได้เลยนะอ่าใครที่ขนครอบครัวไปหลายๆคนนะคะก็สามารถที่จะวางสัมภาระได้นะตัวนี้รับรองนะไม่มีอุบัติเหตุนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะทุกจุดนะคะเดิมเดิมหมดเลยนะคะฟิล์มก็ไม่มีริ้วรอยภายในไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะเซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้าด้านหลังอย่างละสี่จุด อ่ะฟังก์ชันงานการใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะใครที่มองหารถครอบครัวสิบเอ็ดที่นั่งนะคะไปหลายๆคนนะอ่ะคันนี้เลยนะคะราคาซอฟต์มากๆเลยราคาเนี่ยนะคะกับคุณภาพที่ยอดเยี่ยมราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเลขไมล์ไม่ถึงแสนเลขไมล์หลักหมื่นนะคะรถครอบครัวอ่ะช่วงนี้หน้าฝนนะจะรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะราคาเบาๆสบายๆนะคะผ่อนเพียงใครที่มีเครดิตฟังให้ดีนะคะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆเท่านั้นนานแปดสิบสี่งวดนะขอคนที่มีเครดิตดีนะคะหรือลูกค้าท่านใดที่ใช้บัตรเครดิตอยากจะไม่อยากจะยื่นเอกสารใดๆให้ยุ่งยากโทรปรึกษาพี่แหม่มสิบเอ็ด สิบสองออโต้ได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้ โทรหาได้เลยนะเดี๋ยวพี่แหม่มจะแนะนำวิธีการ จัดไฟแนนซ์ให้นะคะง่ายๆเลยคันนี้ไปเร็วแน่นอนรีบโทรเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรด่วนเลยค่ะ